การรักษาด้วยวิธี Mohs Micrographic Surgery นะคะ ก็เป็นการรักษามะเร็งผิวหนังนะคะ ชนิดหนึ่ง ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจได้มากขึ้นนะคะ ว่าเราสามารถที่จะตัดมะเร็งผิวหนังได้หมดนะคะ เมื่อเราพบว่ามีก้อนหรือตุ่มที่สงสัยว่าจะเป็นมะเร็งผิวหนังนะคะ แพทย์ผิวหนังก็จะทำการตรวจผิวหนังอย่างละเอียดนะคะ รวมถึงอาจจะมีการส่องกล้องนะคะ เพื่อพิจารณารอยโรคต่างๆนะคะ ว่ามีความเสี่ยงเรื่องมะเร็งผิวหนังมากน้อยแค่ไหนนะคะ เมื่อเราคิดว่ามีความเสี่ยงมากนะคะ หรือว่าเราคิดว่าเราต้องการความมั่นใจมากๆว่าอันนี้จะมีเป็นมะเร็งผิวหนังหรือเปล่านะคะ ดังนั้นนะคะเราจำเป็นจะต้องตัดชิ้นเนื้อนะคะ เพื่อส่งตรวจทางพยาธิวิทยา เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าโรคหรือตุ่มก้อนนั้นเนี่ยเป็นหรือว่าไม่เป็นมะเร็งนะคะ เมื่อพบว่าเป็นมะเร็งผิวหนังนะคะ การรักษาที่ทำมากที่สุดก็คือการผ่าตัดนะคะ เนื่องจากว่ามะเร็งผิวหนังจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ได้อันตรายมากๆนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะนำก้อนของมะเร็งเนี่ยออกไปได้ทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรักษาหายนะคะ ดังนั้นเนี่ยการรักษาส่วนใหญ่เนี่ย 95% เนี่ยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการผ่าตัดนะคะ การรักษาด้วยวิธี Mohs Micrographic Surgery นะคะ ก็เป็นการรักษามะเร็งผิวหนังนะคะ ชนิดหนึ่ง ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจได้มากขึ้นนะคะ ว่าเราสามารถที่จะตัดมะเร็งผิวหนังได้หมดนะคะ Mohs Micrographic Surgery นะคะ นั่นก็คือการตัดมะเร็งผิวหนัง แล้วก็นำไปตรวจทางพยาธิวิทยานะคะ ในวันเดียวกันนะคะ แล้วก็เราสามารถทำการตรวจชิ้นเนื้อนะคะ โดยรอบทั้งตัวขอบด้านข้างของมะเร็ง แล้วก็ทางด้านก้นของมะเร็งด้วยนะคะ เพื่อให้เราทราบได้ว่าเนี่ยเนื้อมะเร็งเนี่ยสามารถที่จะถูกตัดออกได้หมดหรือไม่หมดนะคะ เมื่อทำการตรวจครั้งแรกเสร็จแล้วเนี่ยเรามั่นใจว่ามะเร็งหมดแล้วนะคะ เราถึงทำการปิดแผลค่ะ ดังนั้นเนี่ยการตัด Mohs Micrographic Surgery นะคะ นั่นก็คือการตรวจตัดมะเร็งผิวหนัง แล้วก็นำไปตรวจพยาธิวิทยาทันทีนะคะ แล้วก็รายงานผลเพื่อจะได้ทราบว่าขอบเขตเนี่ยหมดหรือไม่หมด ถ้าหากว่าไม่หมดนะคะ เราก็ทำการตัดเพิ่มนะคะ เพื่อนำไปส่งอีกครั้งหนึ่งจนกว่าที่เราจะมั่นใจได้ว่ามะเร็งผิวหนังเนี่ยถูกนำออกหมดแล้วค่ะ การผ่าตัดด้วยวิธี Mohs Micrographic Surgery นะคะ เป็นการผ่าตัดเล็กเป็นส่วนใหญ่นะคะ นั่นก็คือแผลเนี่ยมักจะมีขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ เนื่องจากว่าการที่เราตัดแล้วตรวจแล้วก็เอามาตัดจนกว่าจะหมดเนี่ย ส่วนใหญ่ขอบที่เราตัดออกเนี่ยจะมีขนาดเท่าที่จำเป็นจริงๆที่จะต้องเอาออก เป็นการรักษาที่ทำให้เราไม่ต้องตัดชิ้นเนื้อมากจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งที่สำคัญต่างๆ เช่นจมูก เช่นตารอบดวงตาอย่างเนี้ยนะคะ ทำให้เราพอเราตัดไม่ได้เยอะมากเนี่ยนะคะ การเสียรูปนะคะของบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้น้อยกว่าวิธีการผ่าตัดแบบทั่วๆไปที่เป็นการตัดกว้างไปเลยนะคะ ดังนั้นแผลที่เกิดจาก Mohs Micrographic Surgery มักจะมีขนาดที่เล็กกว่านะคะ แล้วก็จะมีความสวยงามยอมรับได้มากกว่านะคะ ปัจจัยที่สำคัญนะคะก็คือตำแหน่งของมะเร็งนะคะ ถ้าเกิดว่ามะเร็งที่อยู่ตำแหน่งที่มีความสำคัญกับเรานะคะ เช่นตัวอย่างเช่นรอบดวงตาที่จมูกรอบปากนะคะ หรือบริเวณที่มีผลกับการกระจายของโรคมะเร็งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่หูนะคะ แล้วก็ที่จมูกเป็นต้นเนี่ยนะคะ เพราะว่าตำแหน่งเหล่านี้มีความเสี่ยงนะคะของการกระจายของมะเร็งที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีนี้จึงมีความเหมาะสมนะคะเป็นหลักนะคะ ส่วนปัจจัยอื่นๆนะคะที่เราจำเป็นจะต้องให้การรักษาด้วยวิธีนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ชนิดของมะเร็งนะคะ มะเร็งบางชนิดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเรียกเหมือนกันนะคะ เช่น basal cell carcinoma นะคะ แต่ด้วยรูปแบบบางอย่างเนี่ยนะคะจะเป็นจะต้องให้การรักษาด้วยวิธี Mohs micrographic surgery นะคะ เนื่องจากว่าการตัดเนี่ยอาจจะบอกไม่ได้ 100% นะคะว่าเมื่อเราเผื่อขอบในการตัดที่กว้างขึ้นแล้วเนี่ยสามารถนำมะเร็งออกได้หมดนะคะ ดังนั้นนะคะการรักษาด้วยวิธี Mohs micrographic surgery นะคะจึงเป็นการรักษาที่ให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ ว่าเราสามารถที่จะนำมะเร็งออกได้หมดนะคะ และยังทำให้เกิดแผลที่มีขนาดเล็กนะคะ มากกว่าการผ่าตัดด้วยวิธีปกติค่ะ